ทุกวันเสาร์หนูจะตื่นมาช่วยยายขายของตั้งแต่ตีสี่ค่ะ
เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ
รักยายแค่ไหน
รักเหมือนแม่เลยค่ะ
กับการทำก๋วยเตี๋ยวที่เสียวไปถึงกรรมการ
พี่เลือกได้ว่าจะให้ครูเงาะหรือให้พี่หอยไปนั่ง
ความที่แมนๆเลย
ครับ
ครูเงาะ ทอดลูกเกี๊ยวทอดลูก
วิ่งต่อตักเลย
ท่านผู้การครับบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ เนี่ยมีการจัดทำโครงการเพื่อสังคมโครงการดีๆต่างๆมากมายนะครับตอนนี้กำลังทำอีกหนึ่งแคมเปญครับชื่อว่า โอ อาร์ เติมโอกาสต้องการส่งต่อความฝันและเติมโอกาสให้กับเด็กๆและเยาวชนในสังคมไทยเพื่อหวังจะเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตของเด็กๆเหล่านี้ดีขึ้นโดยมอบหมาย Super Ten ตามหาเด็กๆทั่วประเทศและวันนี้ Super Ten ก็เจอเด็กคนหนึ่งครับมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกมลวรรณแสงประไพชื่อเล่นชื่อน้องโบอายุแปดขวบอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามอยู่โรงเรียนวัดห้วยจระเข้เขตอารามอุปถัมภ์ค่ะ หนูอยู่กับยายยายทวดตา แล้วก็น้องค่ะ ตอนนี้ยายขายข้าวแกงโรงงานและก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะส่วนยายทวดขายก๋วยจั๊บอยู่แถวบ้านค่ะ รายได้หลักๆก็จะมาจากยายค่ะ
ตอนนี้ยายไปขายข้าวแกงที่โรงอาหารที่โรงงานรายได้ที่ไปขายของ เหลือหักค่ารถค่าอะไรแล้วก็เหลือ สองสามร้อยบาท ก็ไปทำทุนอีก แต่ก็ยังดีที่โรงงานเขาช่วยเหลือ ค่าเช่าไม่ได้เสียไม่ได้เสียอะไรเลย
ปกติทุกวันเสาร์หนูจะตื่นมาช่วยยายขายของตั้งแต่ตีสี่ค่ะยืนหนูยืนขายก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงค่ะตอนเที่ยงก็จะมี ข้าวแกงแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ดูลูก
หนูเห็นยายเริ่มแก่แล้วค่ะหนูเลยไปช่วย
เคยบอกยายไหมว่า เราเป็นห่วงอยากช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยค่ะ
โอ้ยน่าสงสารแต่ละคน เอ้ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลวรรณแสงประไพชื่อเล่นชื่อน้องโบอายุแปดขวบค่ะ
โอ้น้องโบ
อืม
เก่งจังเลยอะลูก ตัวนิดเดียวทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยลูกเอ้ย
ครับ
แล้วหนูหนูทำเองเป็นเมนูไหนบ้างไหม
กะเพราไข่ดาวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอ้
หนูทำกะเพราได้เลยเหรอคะ
ได้ค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลยทุกวันนี้รายได้ที่ได้มาเพียงพอในการใช้ในครอบครัวไหมลูก
ไม่พอค่ะ วันวันหนึ่งได้สามร้อยเพราะทุก ทุกเช้ายายไปที่ตลาดยายเสียค่ารถวันละหนึ่งร้อยส่วนสองร้อยที่เหลือเอาไว้ เป็นทุนของวันพรุ่งวันต่อ วันต่อไปค่ะ
อ๋อ ถ้าเงินไม่พอแล้วทำยังไงกันนะลูกที่บ้านเรา
กู้เงินค่ะ
คุณยายกู้มาหมุนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
อืม
ทำไมถึงอยากไปช่วยคุณยายคะลูก
ยายเหนื่อยค่ะ สงสารคุณยายค่ะ
แล้วตัวหนูเองเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ ทำเพื่อยายค่ะ
รักยายแค่ไหน
รักเหมือนแม่เลยค่ะ โตขึ้นไปอยากเป็นครูคณิตเก็บเงินเลี้ยงยายค่ะ
โอ้โห ดูความคิดเด็กแปดขวบ
แล้วทุกวันนี้การเรียนเราเป็นไงบ้างคะลูก
ดีค่ะ
ดีอยู่นะ โอเคตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ค่ะ
เราเป็นได้มากมายหลายอาชีพเลยลูกนะ
ค่ะ
แล้วมาวันนี้ ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
ทุนเอาไว้ลงทุนขายของค่ะ
โอเค อ่ะมางั้นวันนี้พวกเราเอาใจช่วยนะ
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
มาลูก
โบสวัสดีลูก
ค่ะ
สวัสดีครับดีใจที่โบมารายการนะลูกเรื่องเงินที่ไปยืมมาเป็นทุนในการขายของครับก็คือไปยืมบางท่านหนึ่ง สองพัน บาท สองพัน บาทเนี่ยก็จะผ่อน ทั้งหมดยี่สิบสี่งวดงวดละหนึ่งร้อยบาท ก็คือยืม สองพัน ส่ง สองพันสี่ร้อย เพิ่งจะยืมมาประมาณสัปดาห์หนึ่งครับนี่เป็นเป็นหนี้ที่คุณยายเป็นหนี้อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับที่น้องรู้สึกกังวลใจว่าถ้ามารายการแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ พี พี โอ อาร์ ช่วยในส่วนนี้คือว่าทุนในการที่จะนำไปใช้เป็น งบประมาณในการซื้อวัตถุดิบแล้วก็ทำอาหารที่ร้านของยายนะครับนี่เรื่องแรกเรื่องที่สองเรื่องการเรียนใช่ไหมลูกชอบวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ได้เกรดอะไรลูก
เกรดสี่ค่ะ
เกรดสี่นะครับเกรดสี่นะ เป็นเด็กที่
เรียนเก่ง
หัวดีแล้วก็รักเรียนครับทุกวิชาได้เกรดสี่หมดเลยครับแล้วก็ยังแบ่งเวลาไปช่วยคุณยายด้วยและการแบ่งเวลาไปช่วยคุณยายเนี่ยครับทำให้น้องมีทักษะชีวิตในการทำอาหารครับและน้องจะใช้ทักษะนี้ทำภารกิจในรายการครับทีมงานครับโจทย์มาครับ
โอ้ยเรียนดีจังเลย
เพื่อสุขอนามัยเดี๋ยวจะขอพี่ๆทีมงานแต่งกายให้น้องด้วยนะครับ ที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างอะลูก
มี ข้าวแกงแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ท่านผู้การครับนี่คือข้าวกระเพราหมูไข่ดาวสิ่งที่เราจะท้าน้องโบคือว่าทำกระเพราให้เหมือนจานต้นแบบครับ ท่านผู้การครับคิดว่าทำแบบนี้ควรใช้เวลาเท่าไหร่ครับหนึ่งจาน
สิบวิ
วันนี้น้องมีก๋วยเตี๋ยวมาด้วยครับเอ่อเตรียมอะไรมาบ้างลูกวันนี้
มันต้องเอาข้าวตักใส่ไหมหรือมันตักไปแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว น้ำตกน้ำใสเย็นตาโฟค่ะ
หรือแค่คว่ำเปล่า
น้ำซุปเป็นยังไงบ้างลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยเลยท่านผู้การครับ
อ๋อต้องอ๋อต้องตักใส่เลยใช่ไหม
โจทย์เนี่ยครับ สองท่านนะครับที่ตอบใกล้เคียงที่สุดจะได้สิทธิ์ไปลุ้นกินก๋วยเตี๋ยวเกมหน้าครับ
ผมตอบก่อนเลย
พี่ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
สิบวิ
สิบวิโอเคครับสิบวิครับครูเงาะครับ
สิบเอ็ดอ้าว
ครูเงาะว่าสิบเอ็ดครับ
สิบสอง
สิบสองนะครับรายการท้าน้องสามสิบวิครับ
ใช่งั้นผมได้กินแล้ว
ให้ทำโจทย์นี้
เฮ้ยอันนี้ผม
จะจะจะมีใครเปลี่ยนไหมครับให้เปลี่ยนได้ครั้งหนึ่งครับ
ผมได้กินอยู่แล้ว
งั้นผม
ผมท้าภายในสามสิบวิทีมงานต้องมีบอร์ดครับไม่งั้นจะมีกรรมการท่านหนึ่งตอบตรงกลางครับต้องมีบอร์ดครับ
เออ เออเออเออ
ทั้งสามท่านตอบตัวเลขครับ ครูว่าสิบเก้า พี่ป๋องว่ายี่สิบสามพี่หอยว่ายี่สิบแปดเอาที่ช่อง
ช่องเวิร์กพอยต์ครับ
อืมเลือกพอย
เวิร์กพอยต์นะครับได้ครับ โบลูกทำคล้ายแบบนะไม่ต้องเหมือนเป๊ะนะลูกเน้นรวดเร็วนะครับ พร้อมนะลูก เตรียมตัว ไปครับ
มาเลยวาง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 โปะเลยลูกไปตักเลยลูกตัก
อะไรลูกเออ
เอาเลยเอาเลยสบายสบาย
เอาดึงออกลูกดึงออกดึงออก
พอลูกเอาขึ้นมากะเพราลูก
สบายลูก
ไปตักเลยลูกตัก
กะเพราใส่กะเพรา
สบาย
เลย
ใส่
แล้วสบายแน่นอน
ตักเลย
กะเพราใส่กะเพราใส่
เอาคีบเลยลูก
ได้ลูกใส่เลยลูก
ไข่ดาว
คีบ
ใส่เลย
ลูกไข่ดาววางลูกไข่ดาววางลูกไข่ดาววางลูก
คีบ คีบ เอานั่นแตะเลยลูก
แตงกวาลูก
จบลูกจบลูกพอแล้วลูกจบลูก
แตะ แตะ วางพอวาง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 
วางลูกพอลูกวางลูกโอเค
ผมตรวจสอบนะครับผมตรวจสอบนะครับ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่โอ้
ผมบอกน้องเองว่าไม่เอาสวยงามนะครับแตงกวาสามชิ้นถูกต้องครับ
หมดละ
หมู ไข่เอียงนิดนึงนี่ถือว่าเป็นไรไหมลูก
ไม่เป็น
ไม่เป็นไรเนาะอันนี้กรรมการตรงไปตรงมาใช่ไหม
ไม่เป็นไร
เอียงนิดนึงไม่เป็นไรอ่ะตอนนี้เดียวหนึ่งก็ตรงละอ่า
พอดีเป๊ะ
กลับเนี่ยอย่างนี้ยายจะว่าขาดทุนไหมลูก หรือว่าเราใจดีให้ลูกค้า
ใจดีลูกค้า
ใจดีให้ลูกค้าก็ถือว่าได้อ่าจากนั้นตรงนี้โจทย์ของน้องถือว่าผ่านครับต่ำกว่าสามสิบวินาทีครับ
เย่
มีคนที่ใกล้เคียงเป๊ะอยู่หนึ่งท่านก็คือพี่ป๋องครับ
ครับผม
แล้วก็พี่หอยครับ
ค่ะ
ถ้าหนูอยากให้คุณง้อกินหนูต้องทำอีกทีนึงเร็วกว่า
ชนะคุณเนาะ
ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ห้า หนูไหวไหม ไหวนะสู้ไหม
สู้
สู้กับใครลูก
ครูเงาะค่ะ
นี่ ไอเลิฟครูเงาะ
เอาลูกมาเตรียมตัวนะ
ข้าวไม่ต้องเยอะค่ะพอดีลดแป้ง
ข้าวไม่เยอะข้าวไม่เยอะอ่ะแล้วแตงกวาได้กี่ชิ้นครูแตงกวากี่ชิ้น
ค่ะ กับไม่ต้องเยอะค่ะ โอ้ยชิ้นเดียวก็เอาแล้วค่ะ
แตงกวาขอชิ้นเดียวอ่าแล้วแล้วหมูครับ
ค่ะ หมูก็หยิบหยิบเอาหย่อยๆโรยๆเอาค่ะ
อ่าหมูสับพอประมาณลูกนะ อ่าลองดูนะต่ำกว่า ยี่สิบสี่จุดแปด นะลูกเตรียมตัว
ค่ะ
ไปครับ
ตักลูกตักลูกอีกหน่อยลูกเอา
อ่า
ไปเลย
แน่นๆลูก
วางเลยลูกเพราะว่าเข้าไปแรงๆดี
ได้แล้วครับ
อ่า
ไปเลยลูก ตักนิดเดียวลูกไม่หิวมากชิ้นเดียวพอลูกไปกินผัก
แล้วก็ไข่ลูกแล้วก็ไข่
ไข่ดาวลูก
ลูก
ไข่ไข่
ไข่
ไข่ดาวไข่
ไข่
ดาว
เออวาง
ดาว
เอา
วาง
เออ
มือวางลูกเอามือวาง
มือ เอ
เออโอเค
อ
ได้กินแล้วได้กิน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 
ตามที่คุณลูกค้าบอกหรือเปล่านะ
ค่ะ
ข้าวน้อยแตงกวาหนึ่งชิ้นแล้วก็ไข่ดาวหนึ่งฟองถ้าถ้าจานนี้กี่บาทลูกถ้าขาย
ค่ะ
สามสิบห้า
แล้วถ้าจานนี้ลูก
กินฟรีค่ะ
ให้ใครลูก
ให้ครูเงาะค่ะ
อ่า
เอ
ส่งความรักไปให้
กรรมการสามท่านได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ครับ
เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ต้องลุ้นกันว่าใครจะได้ชิมก๋วยเตี๋ยวทีมงานครับเปลี่ยนภารกิจครับ ท่านกรรมการครับอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวน้องจะลวกก๋วยเตี๋ยวให้ตามที่ท่านเลือกเลยนะครับซึ่งเรามีเมนูเนี่ยอยู่สามเมนูด้วยกันทีมงานครับพี่ซุปขอเมนูขึ้นจอครับ น้ำตกน้ำใสเย็นตาโฟกรรมการห้ามเลือกซ้ำกันครับ
ใส่เย็นตาโฟ
น้ำตกครับ
พี่หอยเอาน้ำตกครับ
เย็นตาโฟค่ะ
พี่ป๋องน้ำใส
น้ำใสครับ
น้ำใสนะครับน้ำตกเย็นตาโฟน้ำใสสามเมนูเนี่ยครับมีความแตกต่างกันครับ
อุ๊ย
พี่หอยเนี่ยน้องควายพี่ป๋องเนี่ยน้องยีราฟของครูเนี่ยน้องวัว
จ้ะ ครับ
แตกต่างกันอย่างไรครับทีมงานครับรบกวนนำขึ้นมาเลยครับ
ผมว่าแล้วไอ้ตัวนี้แน่เลย
ดุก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 เนี่ย
ครูเงาะครับน้องวัวพี่ป๋องนี่น้องยีราฟ
ครับ
พี่หอยนี่ก็คือน้องควาย
ครับ
ท่านผู้การครับมาดูว่าความเร็วของน้องๆที่ท่านเลือกเนี่ย ต่างกันอย่างไรครับ ไปครับ
อ๋อก็
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ยีราฟอ่ะ
ควายเร็วนะ
ยีราฟช้าสุดเลยอ่ะ
ช้ากว่าครับ
ควายเร็วมาก
น้องควาย
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้
กดให้เท่าเดิมนะกดให้
จะสังเกตว่า speed มีความต่างกันและเวลาทำเมนูต่างๆก็ต่างกันนะลูกน้ำตกน้ำใสอะไรง่ายกว่า
ทั้งสองเย็นตาโฟยากมาก
เย็นตาโฟยากมาก
อ้าว
เย็นตาโฟ
อ้าว
ยากมากครับ
แล้วก็เดินซะเร็วเชียวลูกเอ้ย
ใส่ทุกอย่างเลย
ใส่ทุกอย่างเลยเนี่ยดูเขาจับหูเลยเนี่ย
ใส่ทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากน้ำใสก่อนครับทีมงานครับมาครับ ท่านต้องการเดาวิธีการเล่นว่าเราจะเล่นยังไงครับ
จับเวลาไหมครู
จับเวลา
แต่มันมีไอ้ไม้อันนั้นน่ะมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เออ เออ
ก็ล้มเป็นโดมิโนไงตึ้งตึ้งตึ้ง
อ่าพี่ป๋องถูกล้มเป็นโดมิโนครับแล้วก็จะมีปลายทางก็คือสิ่งนี้ครับ
โอ้ย้
โอ มันมีเพิ่มอีก
ลูกโป่งใช่ไหม นั่นไง
อ่า
ขยันเป่าจังเลยอ่ะทีมงานเนี่ย
ลมเหลือเฟือ
ไม่มีอ่ะไม่มี
โจทย์แรกก็คือน้ำใสนะครับ
ครับ
พี่ป๋องเลือกเส้นครับเลือกเส้นอะไรครับ
บะหมี่เหลืองลูก
บะหมี่เหลืองนะครับตอนลวกเส้นจะไม่นับเวลาครับหนูลวกเส้นก่อนเลยลูก ตอนลวกเส้นจะยังไม่จับเวลา เอ่อเรามีลูกโป่งแล้วก็มีเก้าอี้ด้วยครับ ทุกครั้งเนี่ยเวลาคนที่เลือกเมนูอะไรเนี่ยคนนั้นต้องไปนั่งถูกไหมครับแต่วันนี้
โอ้โห
อ๋อโอเคโอเค
สนุกกว่านั้นครับคนที่เลือกเมนูไม่ต้องนั่งครับไม่ต้องลุ้นพี่เลือกได้ว่าจะให้ครูเงาะหรือให้พี่หอยไปนั่ง
ผมด้วยความที่แมนๆเลย
ครับ
ครูเงาะ
เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้
ครูเงาะเชิญนั่งเลยครับ พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เตรียมตัวนะลูก ช่วยลุงป๋องให้ได้กิน
ค่ะ
ช่วยครูเงาะไม่ให้ลูกโป่งแตกนะครับ
ค่ะ
พร้อม ไปครับ
เขาไม่มีทางให้ครูโดนอยู่แล้วเขารัก
มาเลยลูก เอาเลยลูก
เออ
ครู น้องมันรักครูจะตายน้องโบอ่ะไม่มีทางให้ครูโดนหรอกเชื่อเถอะครู
ตักเลยลูก เร็วลูก เร็วลูก
โอ้
ไม่ต้องใส่
โบมันรัก
มา
ครก
ครูจะตายเออ
แล้วครู
เขาไม่กิน
มาแล้วครู
ตัวลูก
ผักลูกเขาไม่กินผัก
เอาให้ครบลูกเอาเครื่องให้ครบนะลูกเอาเครื่องให้ครบเกี๊ยวทอดด้วยเกี๊ยวทอดด้วย
เอ อมาแล้วครูใกล้แล้วครู
น้ำน้ำ
ไปลูกไป
น้ำใสลูกเกี๊ยวทอดด้วยนะลูกนะ
เอาเกี๊ยวทอดด้วยลูกลุงป๋องขอเกี๊ยวทอดด้วยลูก
เออ เออใช้เท้าหน่อยไหมใช้
เกี๊ยวทอดละสองแผ่นลูก
ลูกมาเอา
เท้าใช้เท้าอ่ะ
เกี๊ยวทอดด้วย
เกี๊ยวทอดลูกเออเกี๊ยวทอดลูก
เกี๊ยวแล้วจบเลยลูก
เอากี่ชิ้นพี่เอากี่ชิ้น
ใช้เท้าอ่ะ
เพราะ
ลูกชิ้นด้วยสิเออกระเทียมเจียวด้วย
โอ้ยจะเอาอะไรหลายชิ้นแล้วพอแล้วพอหมดค่ะ
หยุดนะครับ ครูโชคดีมากเลยอ่ะเพราะว่าตอนที่รายการซ้อมมาล่วงหน้าเนี่ยยีราฟเดินเร็วกว่านี้
ไปเลยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ
ตอนซ้อมยีราฟเดินเร็วไหมลูก
เร็วค่ะ
และอันนี้ช้าหรือเร็ว
ช้าค่ะ
อันนี้ช้าครูง้อโชคดีครับ
ถอดแบต ถอดแบตว่า
เป็นบุญเป็นบุญ
พี่ป๋องได้ชิมครับพี่ป๋องได้ชิม
ผมรู้ว่าไงครูก็ไม่โดนเพราะว่าโบเต็มที่อยู่
อ่าพี่ป๋องได้ชิม
ไม่ต้องเอาดี
แล้ว
ฉันจำ
เอาดีเข้าตัวซะแล้ว
อันนี้ของพี่ป๋องนะครับพี่พี่พี่ยังชิมไม่ได้นะครับเพราะว่าทีมงานจะยังไม่
ฉันจำ
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับ
แจกอุปกรณ์ ให้พี่ได้ชื่นชมกับกลิ่นก่อน
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้อูน่ากินจังเลย
ชื่นชมกับกลิ่นก่อน
โอ้โห
ตั้งกิน ไอ้บะหมี่น่ากินจังเลย
หอมมาก
ท่านผู้การครับดูระยะครับว่านี่คือระยะของยีราฟแล้วเดี๋ยวมาดูระยะของน้องวัวกันครับน้องวัวนี่คือเย็นตาโฟลูกครูเงาะเอาเส้นอะไรครับ
เส้นใหญ่ค่ะลูก เส้นใหญ่ค่ะ
ครูถั่วงอกกับผักได้หมดไหมครับ
ไม่ใส่ถั่วงอกค่ะ
ครูเงาะไม่ใส่ถั่วงอกนะลูก โอ้เขาให้เส้นครูนิดเดียวเขารู้ครูไม่แป้งไม่เยอะ
อะไรที่เป็นลูกชิ้นปลาครูก็ไม่ใส่ปลาหมึกครูก็ไม่ใส่ค่ะ
ปลาหมึกไม่ใส่เลยค่ะ
อ่า ครูเงาะไม่รับลูกชิ้นปลากับปลาหมึกดังนั้นหนูต้องเติมหมูเยอะๆลูก
ค่ะ
ค่ะ
เติมหมูให้ครูเยอะๆครูเงาะครับนี่เป็นเมนูของครูครับครูอยากให้ใครนั่งครับ
ค่ะ เมนูของครูซึ่งทำยาก
ครูสามารถเลือกตัวเองได้ด้วยนะ
เออครูเลือกตัวเองดิ
งูพิษถึงสาม รายล้อมรอบงูพิษ
แล้วแต่ครู
ถ้าเกิดอย่างนี้ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวครู ครูเป็นคนจิตใจดีครูไม่ต้องไม่ต้องแบบเจ้าคิดเจ้าแค้นนี่
อาฆาต
พี่ป๋องไหมครับ
คุณป๋องค่ะเชิญค่ะ
พี่ป๋องเชิญครับ
โอ้ย ผมน่ารักครูจะตายผมยังไงครูก็ไม่โดน
เป็น เป็นเมนูที่ทำยากด้วยอันนี้
เย็นตาโฟนะลูก
ค่ะ
ไปครับ
อือหือ สบาย
หมูนะลูกอ่าหมู
หมู เห็ดหูหนู
อ่าหมู ครูง้อชอบลวกเห็ดหูหนูด้วยลูก
เห็ดเห็ดเห็ดลูก
ต้องครูง้อชอบลวกต้องลวกเอาไปลวกไหนลูกครู
ไม่ไม่ต้องไม่ได้จ้องอ๋ออ๋อแต่ใช่ค่ะใช่ใช่
ลวกแล้วค่ะลวกแล้วค่ะ
ลูก
ครูง้อก็อยากลวกเห็ดหูหนู
อันนี้
ลวก
ใช่ไหมลูก
เอาไหมคะ
ได้ลูก
กินลูก
อยากอยากลวกเห็ดหูหนู
อันนี้
เร็วลูกเดี๋ยวครูไม่ได้
ลูกเออครูก็
เออลังเล
กินลูกเอ้ย
ชอบลวกเห็ดหูหนูลูก
ไปลูก
ครูจะไม่ได้
อันนี้
เออไหนลูก
กินลูก
ลังเลไปลูก
ขอลวก
อ่าลวกไหนลูกครู
เออ
ครูจะไม่ได้กิน
ชอบลวก
จะ
นะ
เอออ่า
ถึงแล้วเนอะ
ลวกแล้วอ่าโอเคไหนลูกเคี้ยวลูกเคี้ยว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 ลูกเคี้ยวเคี้ยวอ่าน้ำน้ำ
ไม่โดนน้ำเลย อ่า
ครูจะไม่ได้กินเด้อ
น้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำ
เออซอสลูก
เออมาแล้ว
เร็วๆครู
ไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้
จะไม่ได้กินครูจะไม่ได้กิน
ว
ครูจะไม่ได้กินนะ
มาแล้ ว
ครูจะไม่ได้กินเด้
น้ำขลุกขลิกลูก
เร็ว
อ
ลูกได้เลยลูก
เร็ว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 
เสร็จค่ะ
ยกมือลูกยกมือยกมือ
เร็วลูกเร็วเร็ว
ยกมือแล้วยกมือ
ยกมือยกมือ
เร็วเร็วลูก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 เร็วเร็ว
แล้วเขายกมือแล้ว เขายกมือแล้ว
เร็ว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 
โอ๊ยไม่ทันแล้วโอ๊ย
เร็ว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 ลูกเร็วเร็ว
ปัง
เขาเล่นกันน่ารักทีเดียวเชียว
โอ้ยมือแฉะเลยมือแฉะด้วยดู มือแฉะเลย ทันเหรอ
ทันครับ
เกือบไปแล้วอะผมอะ โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ครูเชิญเชิญชมกลิ่นไปก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
มือเปียกเลยอะ
สุดท้ายน้ำตกของ ลุงหอยไม่ใช่ลุงดิปู่หอยนะปู่หอย
ครับ
หอยเอาเส้นอะไรครับ
ผมว่าผมจะผมชอบรับประทานเส้นเล็กอยู่แล้ว
เส้นเล็กลูก
ขอใส่ถั่วงอกอย่างเดียว
พี่หอยครับพี่เลือกคนนั่งได้หนึ่งคนครับพี่จะเลือกใครพี่เลือกตัวเองได้ด้วยนะ
ครับ ผมบอกเลยนะ
อ่า
คุณเนี่ยนะ คุณหลายครั้งมาก
ฉันว่าฉันโดนนะ
คุณเป็นผู้ชายคุณเป็นผู้ชายแล้วก็คุณอยู่ดีๆคุณจะให้ผู้หญิงตัวน้อยๆไปนั่งตรงนั้น เวลาอะไรให้ให้เขาระเบิดเพื่อที่ไม่ให้เขากินคุณเป็นจิตใจช่วยเรียกเขาหน่อยสิ
คุณ คุณเงาะ คุณไปนั่งนะคุณหอยก็ฝากบอกมาคุณหอยก็บอกว่าให้ผมมาเรียกคุณ
เออ
คุณเงาะคุณไปนั่งได้ได้
บอกบอกลุกเร็วๆด้วยอย่ามายื้ออย่ามายื้อฝากบอกเขาด้วย
คุณเงาะลุกเร็วเลยอย่ามายื้อคุณหอยฝากบอกมา
เออ เออจิตใจ
หนูต้องทำเร็วๆถ้าหนูทำเร็วครูเงาะลูกโป่งก็ไม่แตกลูก
โอเคค่ะ
หนูให้ความมั่นใจครูเงาะหน่อยลูกหนูมั่นใจว่าลูกโป่งแตกไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่แตกบอกครูเงาะลูกสู้ไหมลูก
วิ่งเร็ว
สู้ค่ะ
สู้เพื่อใครลูก
ครูเงาะค่ะ
น่ารักที่สุดเลยค่ะลูก
พร้อมนะครับเตรียมตัวแล้วลูก พี่พี่หอยมีอะไรไม่เอาไหมเผื่อจะได้เร็วขึ้น
ไม่ผมใส่ผมใส่เบิ้ลเลย
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
น้ำตกนะลูกนะ
ค่ะ
พร้อม ไปครับ
เอาเลยลูก ไปลูกใส่เลยอย่างนิดอย่างละหน่อย
เยอะๆลูก
ไปลูก
พิเศษพิเศษ
เยอะๆลูกเยอะๆ
ลูกชิ้นสิบแปดลูก
ไปไป
หอยกินจุกหอยกินจุก
เออนั่นแหละ
ใส่ไปลูกใส่ไป
มาแล้วเห็นหน้าวิ่งเร็วยังเออนี่เป็นงานวิ่งควายเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยคุณซุปคุณอยากช่วยน้อง
ไม่จริงๆที่ร้านไม่ใส่ลูกชิ้นปลาผมเติมให้
นี่เป็นไงล่ะ
น้ำตกนะน้ำตกนะ
วิ่งควายชลบุรีมาแล้วครูมาแล้ว
เกี๊ยว
มาแล้ว
เอาเกี๊ยวไหม
เกี๊ยวเกี๊ยวเอาสิ
เกี๊ยวเกี๊ยวไปใส่อะไรในน้ำตก
น้ำพอแล้วลูกน้ำพอ
ใช้เท้าใช้เท้า
ไม่ต้องให้สับสนอยากใส่อะไรก็ใส่ลูกอยากใส่อะไรก็ใส่
ตายแล้วตายแล้วมือสั่นด้วยนะไว้หล่นด้วย
วางไว้
หล่นด้วย
วางไว้ลูก
ไว้ไว้พอแล้ว
เดียวพอ
วาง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  เดี๋ยวนะหนูหนูใส่ผักโรยยังลูก
ยังไม่ใส่ผักโรย
หยิบผักโรย
วิ่งต่อ
หยิบผักโรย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 เวลาเดินเวลาเดินผักโรยผักโรยผักโรยลูก
ผักโรยเร็วหยุด
อยากได้อะไรเพิ่มไหมพี่
เออลวกใหม่ตั้งแต่แรก
ภารกิจนี้ผ่านครับ
ที่คุณจับแน่น
ๆเราสรุปสองภารกิจนะครับภารกิจแรกคือกรรมการได้ชิมทุกท่านครับ ภารกิจที่สองคือเด็กคนนี้น้องโบเก่งจริงๆครับเก่งมากครับ
เยี่ยมมาก
ทักษะชีวิตที่ยอดเยี่ยมมากครับทีมงานครับเชิญครับ คณะกรรมการชิมได้เลยครับ
อืม
ยังไงครับพี่หอย
อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยครับ
อร่อยรสชาติดีค่ะ
ดีครับดีกรรมการชอบลูก
อืม
ทั้งสามท่านครับช่วยให้คะแนนเต็มสิบครับเอาแบบตรงไปตรงมาเลยนะสามชามนี้ทั้งสามท่านให้กี่คะแนนครับ
สิบคะแนน
ดีใจด้วยนะลูกที่กลางเวทีครับน้องโบ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักน้องโบทั้งสามท่านรู้สึกไงบ้างครับ
โบเป็นเด็กที่ควรได้รับโอกาสมากๆเลยลูกเพราะว่าหนูเป็นเด็กที่ไม่ได้อยู่เฉยๆอ่ะ พลังอันนี้ลูกเอ้ยบอกเลยว่ามันจะทำให้หนูไปข้างหน้าได้อย่างไปไกลเท่าที่หนูอยากไปได้เลย รักษาความตั้งใจเรียนของหนูไว้นะลูกนะต่อไปในอนาคตหนูอยากเป็นอะไรก็ได้อยากเป็นครูหรือเป็นอะไรก็ได้ขอให้รักษาความดี ขอให้รักษาความตั้งใจเรียนอันนี้ของหนูไว้มันจะพาหนูไปที่ที่หนูอยากไปนะลูกขอบคุณมากที่มาวันนี้ค่ะ
ท่านผู้การครับที่มารายการวันนี้ครับน้องโบอยากของงบประมาณเป็นทุนให้ยายนำไปใช้ค้าขายครับทั้งสามท่านครับ
พวกเราสามคนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ดีใจ
น้องโบลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหนู เรื่องราวความเก่งของหนูให้พี่ๆ โอ อาร์ ทราบนะลูกพี่ๆ โอ อาร์ เขาชื่นชมในหนูมากนะลูกพี่ๆ โอ อาร์ เขาตั้งใจมากที่จะช่วยเติมความฝันแล้วก็เติมโอกาสให้กับลูกนะครับเรื่องทุนช่วยยายไม่ใช่ปัญหาเลยลูกพี่ๆ โอ อาร์ ยินดีมากลูกเริ่มต้นนะลูกจะขอปลดหนี้ให้ลูกก่อน สองพัน บาทครับ
อืมโอเค
และทุนช่วยยายนะลูกพี่พี่ โอ อาร์ บอกว่าจำเป็นมากที่ครอบครัวหนูต้องมีต้นทุนชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะครับพี่พี่ โอ อาร์ ขอมอบทุนผ่านหนูไปถึงครอบครัวนะลูกอีก สองหมื่นห้าพัน บาทรวมวันนี้มอบให้ลูกจากพี่พี่ โอ อาร์ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ โอ้ยดีเขาดี และ พี่พี่ โอ อาร์ ยังเตรียมสิ่งที่สำคัญมากก็คือก๊าซหุงต้มครับเตรียมก๊าซหุงต้มปตท.ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้การดำเนินงานของ โอ อาร์ มอบให้คุณยายไว้ใช้ในการทำอาหารลวกก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งปีนะครับ
โอ้ หนึ่งปีโอ้เยี่ยมเลย
โบลูกวันนี้ไม่มีหนี้แล้ว และมีทุนในชีวิตทุนในครอบครัวด้วยทำความฝันได้สำเร็จทำเพื่อยายได้แล้วหนูอยากจะบอกอะไรกับยายพูดผ่านกล้องนี้เลยลูก
อยากบอกยายว่าหนูรักยายที่หนูทำเพื่อยายหนูอยากให้ยายมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยากเป็นครูคณิตเก็บเงินเลี้ยงยายค่ะ
โบลูกที่พี่ทีมงานทำข้อมูลแล้วก็ลองจำลองภาพในอนาคตถึงความฝันที่หนูอยากเป็นใช่สิ่งนี้ไหมลูก คุณครูโบครับ สอนเลข โบลูกเราทำเหรียญนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างความทรงจำวันนี้เราดีใจมากที่เราได้ค้นพบเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นต้นแบบเป็นเด็กที่ควรจะได้รับโอกาสและเราดีใจมากที่ในวันนี้เราได้พบเจอกับน้องโบนะลูกขอให้หนูเติบโตไปสู่อนาคตที่หนูตั้งใจที่ด้านหลังเนี่ยลูกเราสลักชื่อไปด้วยว่าเด็กหญิงกมลวรรณแสงประไพเหรียญ ซูเปอร์เท็นเหรียญนี้มอบให้กับน้องโบนะครับ อัจฉริยะปั้นจิ๋วของเราว่าที่คุณครูคณิตนะครับน้องโบครับโบโชคดีนะลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
น้ำตาลครับผมเคลียร์ก่อนนะน้ำตาเนี่ยไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าใจ
ดีใจอ่ะ
มันใช่ฮะ
เป็นความปิติที่เขาสามารถ
ช่วย
ทำความฝันเพื่อช่วยคนที่เขารักที่สุดได้ก็คือคุณยายครับ
คุณยาย
ค่ะ
แล้วเรื่องการค้าขายเนี่ยแก๊สสำคัญมาก
โอ้
ใช่
คือทางโอ
ใช่
อาร์ เขามีแก๊สครับก็คือเป็นก๊าซหุงต้มครับก๊าซหุงต้มปตทนะครับผลิตภัณฑ์ภายใต้การดำเนินงานของ โอ อาร์ ตรงนี้มอบให้หนึ่งปี คือมั่นใจได้เลยว่าก๊าซหุงต้มเนี่ยครับเป็นก๊าซหุงต้มที่การันตีความปลอดภัยร้อนไวไฟแรงมีซีลทอง คิว อาร์ แล้วก็ได้มาตรฐานมอกหนึ่งห้าหนึ่ง
อืม
หลังจากที่น้องโบคว้าความฝันในรายการได้สำเร็จ ทีมงานและพี่ๆ โอ อาร์ ก็ได้เดินทางไปยังร้านของคุณยายน้องโบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อติดตั้งก๊าซหุงต้มปตท.เพื่อใช้ในการประกอบอาหารที่ร้านได้อย่างอุ่นใจครับ เพราะก๊าซหุงต้มปตท.มีการดูแลความปลอดภัย ทดสอบและซ่อมบำรุงอย่างเข้มงวดตามมาตรฐานมอกหนึ่งห้าหนึ่ง อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ก๊าซหุงต้มอย่างถูกต้อง และสอนวิธีการป้องกันเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอีกด้วยครับ
ถังก๊าซหุงต้มปตทเนี่ยพอหมดแล้วขั้นตอนแรกเลยนะต้องมาปิดวาล์วที่ถังก๊าซก่อนแล้วก็มาทำการปิดวาล์ว ที่หัวเตาแล้วก็ทำการถอดไอ้ตัวแดงๆเนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่าหัวปรับแรงดันเนาะพอถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถึงจะเอาถังก๊าซถังใหม่ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใช้ได้งานได้ยัง ยังไม่ได้นะต้องเช็คก่อนว่ามันรั่วหรือเปล่าในสิ่งที่เราต่อไปอ่ะ เราเปิดวาล์วที่ตัวถังก๊าซก่อนแล้วก็ใช้ฟอกกี้ฉีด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 ถ้าสมมุติว่ามันรั่วเนี่ยมันจะมีฟองอากาศพองออกมาให้เราเห็นเลยว่ามันรั่วอยู่ทำการถอดแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่บางทีเราอาจจะใส่ไม่แน่น ถ้าแล้วก็ทำการเหมือนเดิมเลยทำการเปิดวาล์วแล้วก็ทำการเช็คอีกหนึ่งรอบถ้าไม่รั่วแล้วเนี่ยน้องโบถึงจะเปิดวาล์วแล้วก็ทำการต้มน้ำได้ปกติเลยครับ
ค่ะ หนูขอบคุณพี่ๆที่เอาแก๊สมาให้หนูกับยายใช้และบอกวิธีการใช้อย่างถูกต้องหนูขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องได้ได้ถังก๊าซที่มีก๊าซเต็มๆเนี่ย
ครับ
จากปตทจาก พี พี โอ อาร์ เนี่ยใช้ปีหนึ่งกรรมการได้ด้วยนะ
เอาผมได้ด้วยเหรอ
ได้สามถัง
เฮ้ย
จริงนี่ทีมงานมาเลยครับน้องถังถังนะครับน้องถังถังครับนี่น้องถังถังครับ
เอ็นดู
น้องถังถัง
ตุ๊กตาได้ฝาก
น่ารักเลยน่ารักเลย
คุณชุบฮะ
ปตทก๊าซหุงต้มครับน้องถังถัง
เสียบเสียบท่อก๊าซตรงไหน
อยากให้พี่เข้าใจว่านี่คือเครื่องหมายแทนใจจากพี่พี่ โอ อาร์ ครับมอบให้กับกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
ฝากลูก
ถ้าท่านผู้ชมอยากได้เป็นที่ระลึกนะครับให้ร่วมสนุกได้ที่แฟนเพจของเราซูเปอร์เทนซูเปอร์จิ๋วมีไปแจกด้วย
เยี่ยม
จาก โอ อาร์ นะครับ
น่ารักมากเลยค่ะ
Life Face สี่สิบ Plus รู้ก่อนดีกว่าเทศกาลรวม How to ให้ทุกคนเตรียมพร้อมสู่ชีวิตที่เป็นอิสระตั้งใจอยากชวนทุกคนทุกวัยมารู้ก่อนดีกว่าเพื่อ plus ชีวิตทั้งห้าด้าน และพรุ่งนี้พลาดไม่ได้กับไฮไลท์ของงานกับ Piano and Life Mini Concert ที่โตศักดิ์สิทธิ์จะชวนแขกรับเชิญสุดพิเศษมาถ่ายทอดเรื่องราวของเปียโนและชีวิตที่งานนี้เท่านั้นที่ Central World House ชั้น เจ็ด งานนี้ฟรี มารับความรู้และ How to ในงานกันให้เต็มที่เพื่อใช้ออกแบบชีวิตให้เป็นอย่างที่คุณต้องการเพราะทุกเรื่องในชีวิตถ้ารู้ก่อนและเตรียมพร้อมได้ก่อนย่อมดีกว่าแน่นอน
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ